นำเชือกคล้องมาจากข้างหลัง ให้ข้างขวาทับข้างซ้าย แล้วลอดกลับมา ดึงเชือกที่เป็นกากบาทขึ้น สอดปลายเชือกเข้าไปข้างใน ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ ขยับไปยังจุดที่เราต้องการมัด ดึงเชือกทั้งสองฝั่งให้แน่น เพียงเท่านี้สายยางก็ไม่หลุดแล้วครับ ให้แน่นหนาและวิธีการแก้แบบง่ายๆครับ สอดเชือกข้างล่างขึ้นข้างบน ม้วนเข้าด้านหลังจากขวาไปซ้าย จับเชือกข้างบนแล้วหมุน นำเชือกด้านล่างพับและสอดเข้าในรู ดึงเชือกด้านล่างให้ตึง ยิ่งดึงเท่าไหร่เชือกก็จะแน่นเท่านั้นครับนำเชือกคล้องวัตถุที่เราต้องการหรือไม่คล้องก็ได้ทำการหมุนเชือกฝั่งขวามือหนึ่งรอบ ให้นำปลายเชือกอีกข้างลอดมาในบ่วง เราจะลอดห่วงประมาณ สามถึงสี่ รอบ โดยนำปลายเชือกลอดมาจากข้างล่าง เมื่อเรานำเชือกลอดห่วงครบตามที่เราต้องการแล้ว ให้ทำการดึงเชือกอีกเส้นได้เลย โดยวิธีการมัดแบบนี้ทำให้เชือกของเราแน่นหนาไม่รูดไปรูดมา ให้นำเชือกขึ้นมา บิดเชือกในลักษณะบ่วงสองบ่วง จับสลับบ่วงข้างหน้าไปข้าง